กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุคู่สุคนพี่น้องเจ้าขาผู้อยู่ทางใกล้และก็ทางไกลเจ้าค่ะในประเทศและก็นอกประเทศเนาะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ค้าเป็นคลิปที่สองของมื้อนี้เนาะคลิปก่อนเมื่อกี้นี่ผู้ค้าได้พาเฮ็ดอ่ามัดดอกข่าจากเปลือกดอกรักเนาะพี่น้องเนาะมัดดอกข่าแล้วแล้วหลายคนก็ฮู้ว่าไปตกแต่งแนวใดเนาะหลายคนก็ยังบ่ฮู้อันนี้ผู้ค้าสิพามาตกแต่งโตใส่ยอดแม่บายศรีเด้อเจ้าค่ะยอดแม่บายศรีคือใส่กล้วยเด้อพี่น้องเด้อสูงสุดเลยพี่น้องเจ้าขามาเบิ่งมาชมนำกันเจ้าค่ะ มาเบิ่งมาชมนำกันเลยพี่น้องเจ้าขาตัวประดับยอดบายศรีหรือยอดกรวยเนาะเจ้าค่ะเฮ็ดให้แบบมีราคาให้อลังการให้เบิ่งแล้วสวยงามสิว่าง่ายๆซะเนาะพี่น้องจ๋า อันดับแรกก็สิใส่นี่แหละพี่น้องสิใส่ดอกข่าที่ผู้ค้ามัดไปในคลิปก่อนเนาะอันนี้ผู้ค้าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อคลิปนี้เพราะว่าผู้ค้าเพิ่งเฮ็ด มัดดอกข่าไปคลิปเมื่อกี้นี้พี่น้องเจ้าขาสำหรับคนที่บ่ได้เบิ่งคลิปนี้เนาะผู้ค้าขอบอกไว้ก่อนเนาะเจ้าค่ะ ผู้ค้ามัดให้เบิ่งแล้วคลิปนึงแล้วบัดนี้ผู้ค้าสิมาประดับให้เบิ่งบัดนี้พี่น้องเจ้าขาการเฮ็ดประดับกล้วยยอดแม่บายศรีดอกไม้ประดิษฐ์เนาะเจ้าค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือดอกบานไม่รู้โรยเจ้าค่ะดอกบานไม่รู้โรยนี่สิเป็นสีม่วงสีชมพูหรือสีขาวก็ได้เนาะพี่น้องจ๋าอันนี้ผู้ค้าได้ห้อยไว้เรียบร้อยแล้วเด้อเจ้าค่ะอันนี้ผู้ค้าก็คือสิบ่ได้บอกเนาะว่าห้อยแนวใดเนาะเจ้าค่ะ อันนี้มันเป็นขนาดวงเล็กเวลาเฮาเฮ็ดมันก็ค่อนข้างที่สิยากแล้วก็บ่ค่อยละเอียดปานใดเนาะจ้า ดอกพุดและก็ดอกบานไม่รู้โรยที่เราต้องเตรียมเนาะเจ้าค่ะ อันดับแรกเลยพี่น้องเจ้าขา อันดับแรกถอดออกเจ้าค่ะจากไม้ที่เราเฮ็ด นี่ สวมนี่เข้าไปกับลวดใส่ลวดหนึ่งเส้นเด้อเจ้าค่ะ อ๋อมันซอดออกทางใดเออถึกแล้ว บัดนี้เราใส่ลวดนะนี่บ่ได้เด้เราต้องล็อกเด้พี่น้องบ่ล็อกบ่ได้ นี่ บ่ล็อกมันไหลออกลวด ใส่ดอกพุดเนี่ยล็อกไว้ นี่ ประมาณนี้เด้อพี่น้องจ๋า พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ หลังจากนั้นก็เสียบดอกบานไม่รู้โรยลงไปเลยจ้า อืม โอ้บ่น่าซีดน้ำเลยซีดน้ำละมึนบัดนี้สิโอ้ย มื่นพี่น้องเสียบกันยาก เสียบบานไม่รู้โรยลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้แบบนี้มันจะเข้ากันได้บ่มัดเลย ดอกอันนี้พัดใหญ่แบบนี้ มันก็เข้าบ่ได้แล้ว ดอกอันนี้ใหญ่โพดพี่น้อง ผู้ขาวสิเอานี่ใส่ มันต้องใส่ดอกเล็กดอกใหญ่โพด เปลี่ยนขนาดดอก เปลี่ยนแล้วเอาดอกน้อยพี่น้องดอกใหญ่มันครอบบ่ได้เอาหลังจากนั้นก็เอานี่ครอบลงไปจ้ะ ครอบดอกไม้ลงไปเลย นี่ พอครอบลงไปแบบนี้เซตแบบนี้ หลังจากนั้นก็ใส่อีกดอกนึงเนาะเจ้าค่ะ นี่ถอดออกจากไม้เลย ก็เสียบซอดปุ๊ดพี่เลย นี่ ถามว่าถ้าตรงกลางนี่บ่ใส่ดอกไม้ได้บ่ตรง คือมัวแท้ เออตรงกลางนี่บ่ใส่ดอกบานไม่รู้โรยได้บ่ใส่อันนี้โรยไปได้บ่มันสิหลวมไงพี่น้องมันสิบ่แน่นคือโตที่เฮาห้อยไว้นี่มันสิบ่แน่นนะ มันสิเคลื่อนไปเคลื่อนมาพอเฮาใส่ลงไปแล้วมันจะแน่นมันมีตัวยึด ตรงกลางไว้ให้มันแน่นอยู่แล้วเด้ซะพี่น้องจ๋า อันนี้บ่จำเป็นต้องใส่ลวดเด้อจ้าสามารถใส่เป็นอ่าไม้พาก้านดอกพร้าวก็ได้เด้อพี่น้องเจ้าขาพอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะ ตามด้วยดอกพุดเจ้าค่ะ ดอกพุดนี้สิใช้สองขนาดเด้อพี่น้องเด้อ มีขนาดใหญ่และก็ขนาดน้อยเนาะ เสียบเข้าไปเลย เสียบให้ตรงจ้ะเทคนิคบ่มีอย่างมากมายเสียบดอกไม้ให้ตรงก็คืองามแล้วพี่น้องจ้ะ มือลึกๆๆๆอยู่เว้ย ใส่ดอกพุดทั้งเบิดสามดอกเด้อพี่น้องเจ้าค่ะผู้ข้าไปเอาเพิ่มมาอีกดอกนึงเนาะใส่ยอดเนาะเจ้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้พี่น้องเจ้าค่ะสวยบ่เจ้าค่ะ งามบ่พี่น้องเอาไปตกแต่งเนาะยอดกรวยแม่บายศรีเจ้าค่ะบัวสิเป็นบายศรีปากซ้ำบายศรีสู่ขวัญเนาะพี่น้องเนาะบายศรีสู่ขวัญงานแต่งบายศรีสู่ขวัญงานบวชหรือว่าเอาไปตกแต่งใส่ยอดแม่อ่าแม่บายศรีแต่ละแม่ก็ได้พี่น้องเจ้าค่ะถ้าบ่ค้านเฮ็ดเนาะโอ้โอ้กล้องเขาล้มลงล้มล้มโอ้ตายพี่น้องมาซูนกล้อง มึงลวดค่อยกับไปกำจนเบี้ยวบัดนี้ อืม ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเจ้าขาสำหรับผู้ใดชื่นชอบก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์ สำหรับคนที่ชื่นชอบเนาะในผลงานของผู้ข้าก็คอมเมนต์ติชมเข้ามาว่าคุยกันได้พี่น้องเจ้าขาอยากให้เปลี่ยนแปลงมองใดหรือว่าอยากสอบถามหยังเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แหละคือดอกไม้ประดิษฐ์เนาะตกแต่งยอดกรวยแม่บายศรีพี่น้องเจ้าขากสิได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะหากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเจ้าขาปกติข้าเจ้าสิใช้เป็นดอกกุหลาบมอนนะพี่น้องมัดเป็นดอกข่าสั้นก็เป็นกล้วยไม้มัดเป็นดอกข่าแต่กรณีที่เฮาบ่มีอหลีก็สามารถใช้เปลือกดอกรักมัดได้และก็ออกมาสวยงามเป็นดอกไม้พื้นบ้านที่สามารถหาได้ตามหัวตามสวนเนาะ ตามข้างเฮือนข้างซานพี่น้องเจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจ้าค่ะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนเจ้าค่ะพี่น้องจ๋าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า